ต่อมาราศีสุดท้ายนะคะ อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีธนูนะคะ ดูดวง ประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมจนถึงวันที่ 13 สิงหาคมนะคะ ในชาวราศีธนูเป็นอย่างไรกันบ้าง ในชาวราศีธนู ในชาวราศีธนูนะคะ อาจารย์จะแนะนำอย่างหนึ่ง คุณช่วงสัปดาห์นี้คุณจะมีเสน่ห์มาก จะมีคนอยากเข้าหา มีคนชอบ มีเสน่ห์ ใครก็อยากคุยด้วย ใครก็อยากเจอ หรือว่าทำอะไรพูดจาอะไรก็มีแต่คนนิยมชมชอบนะคะ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ระมัดระวังนิดนึง คนบางทีมาขอยืมเงิน คนบางที มาให้ช่วยงานแต่หลอกใช้ระมัดระวังเรื่องการหลอกใช้ให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของในชาวราศีธนูนะคะ ให้ระมัดระวังให้ดี และก็อีกเรื่องหนึ่งสำคัญที่สุดของชาวราศีธนูนะคะ ให้ไหว้เจ้าที่ศาลพระภูมินะคะ ถ้าใครมีกำลังหรือ เป็นห้างร้านบริษัทนะคะ ก็ไหว้เยอะหน่อยจัดบวงสรวงเล็กๆก็ได้นะคะและถ้าเป็นลูกศิษย์อาจารย์แล้วก็เคยไหว้ ประจำปีอยู่แล้วก็ควรที่จะทำทุกปีนะลูกนะ เพราะว่าจะได้เป็นการเสริมให้กิจการเราดีๆขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีหรือยังไงก็ทำเล็กหน่อยแต่ต้องทำ เว้นไม่ควรจะเว้นนะคะ มันจะต้องยิ่งทำให้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะบอกว่าจะมีเสน่ห์จะเดินทางก็แคล้วคลาด แล้วก็ต้องบอกว่ามีแสงมีออร่า เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของเจ้าชะตาราศีธนูทำอะไรคุณจะโดดเด่นท่ามกลางสังคมมากๆ มีเสน่ห์ณเมตตามหานิยมบังเกิด มีแต่คนรักคนเมตตา ติดเรื่องเจ้าที่นั่นแหละ นะคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะมืดแปดด้านนะ เข้าใจคำว่ามืดแปดด้านไหม มืดแปดด้านคือ ไม่ได้ไป ไหว้ตรงเนี้ย ไม่ได้ไป ปีเนี้ยไม่ได้เลี้ยงเจ้าที่เลย คิดอะไรไม่ออก แผนงานก็ไม่จบ ลูกน้องก็ทะเลาะกัน ทำอะไรก็ไม่เขาเรียกอะไรไม่ราบรื่น เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของชาวราศีธนูมูอย่างเดียวจะได้ปังมากนะคะ เอาละฝากประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย กดไลค์กดแชร์แทนค่ากำนวนครูขอให้เจ้าพี่เจ้าน้องกุมารทองประทานพรให้นะคะ ขอให้ เขาให้โชคให้ลาภให้แม่กำไร ให้ทุกคนค้าขายให้เจริญก้าวหน้านะคะ ให้เมยจำนะคะ ให้คุณมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ให้กุมารทองทุกๆองค์เลยนะคะ เขาบางองค์มีอายุเป็นหลายๆร้อยปีนะคะ ก็มีความเข้มขลังมากๆนะคะ ให้คุณ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็ ส่งผลให้ใครกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต